วันนี้นุรีจะมาสอนวิธีการทำกะเพราเนื้อกินเองที่บ้านแบบง่ายๆและอร่อย และเคล็ดลับต่างๆครบจบในคลิปเดียวเดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับวัตถุดิบนะก็อย่างที่เห็นเลยก็จะมีเนื้อนะแล้วก็มีกะเพรา แล้วก็มีพริกมีกระเทียมมีน้ำตาลทรายแล้วก็มีเกลือเดี๋ยวแนะนำตรงเครื่องปรุงกันนะซอสที่ใช้ก็ตามนี้เลยมีหอยนางรมแล้วก็มีซีอิ๊วขาวมีฝาเขียวแล้วก็ซีอิ๊วหวานแล้วก็น้ำมันสำหรับทอดสูตรนี้นูรีไม่ใช้น้ำปลานะ กะเพรานะใช้ สองถึงสาม ก้านแบบนี้ประมาณนี้แหละ เด็ดใบกะเพรารอไว้เลย เวลาผัดจริงมันจะได้ง่ายนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนกระเทียมนะห้ากลีบใส่ลงไปเลย พริกใช้สักห้าเม็ดนะเราหั่นซะก่อนจะได้ตำได้ง่าย พริกใช้พริกชี้ฟ้าแดงนะแล้วก็สับประมาณนี้เวลาที่เราผัดแล้วเนี่ยลงไปอยู่ในกะเพราอ่ะมันจะดูแบบบานๆออกอ่ะมันจะดูแดงน่ากินทุกคน มาถึงวัตถุดิบหลักเลยทุกคนเนื้อ ใช้เนื้อติดมันนะ เนื้อติดมันเวลากัดเนี่ยมันจะจมฟันแบบมีความมันของเนื้อด้วยมันจะนุ่มคละกันนะระหว่างเนื้อกับน้ำมันอ่ะ เดี๋ยวเรามาสับเนื้อกันก่อน อ่ะที่ติดมันมันจะสับไม่ได้เราเราหั่นเล็กๆก่อนส่วนเดี๋ยวนุรีจะหั่นส่วนที่เป็นติดมันก่อน จะหั่นแบบชิ้นที่ไม่เท่าๆกันน่ะเวลากินแล้วแบบว่ามีเล็กมีใหญ่รู้สึกอร่อยดี อันนี้เฉพาะตัวส่วนที่ติดมันนะเดี๋ยวเราจะหั่นตรงเนื้อแล้วก็ตรงเนื้อเนี่ยเราจะได้สับไปด้วยเลย เราสับชิ้นเล็กๆออกมาประมาณนี้แล้วเนี่ยเราแยกส่วนที่เป็นมันไว้ส่วนที่เป็นมันเนี่ยสับไม่ค่อยออกเราก็จะสับส่วนที่เป็นเนื้อเนี่ยให้มันละเอียดอีกนิดนึงมันจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อเวลาที่เราผัดอะเนาะ ส่วนที่เราสับเสร็จแล้วเนี่ยก็จะละเอียดละเอียดประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ให้ดูนะว่าเนื้อสับเราใช้ประมาณไหนนะ นี่ เราทานคนเดียวอ่ะหนึ่งทัพพีประมาณนี้เลย อ่ะเสร็จแล้วเราใส่น้ำมัน ใส่ลงไปท่วมๆเลยทุกคนเดี๋ยวมาดูต่อว่าหลังจากที่นูรีใส่ท่วมแล้วเนี่ยจะทำอะไรต่อ กลิ้งให้น้ำมันก็ทั่วๆกระทะนิดนึงไม่ต้องรอให้ร้อนก็ได้นะเราใส่เนื้อลงไปเลย เสร็จพอเราใส่เนื้อเนี่ยตรงเนี้ยวางไว้อย่างนั้นเลยไม่ต้องไปทำอะไรมันเลย แล้วโนรีก็จะใส่นี่ ใส่เกลือนิดหน่อยประมาณนี้นะ ใส่ลงไปไม่ต้องทำอะไรเหมือนกันปุ๊บวางไว้อย่างนั้นเลย อ่ะพอเราวางไว้เนี่ยข้างล่างนะเราไม่ต้องไปคนนั้นเพราะมันจะติดกระทะมันดึงมันดึงไปกันไปกันมามันจะดูไม่สวยอ่ะเรากระจายเนื้ออยู่ข้างบนเนี่ยลงไปให้มันโดนน้ำมันทั่วๆนะ เห็นไหม โดยที่ข้างล่างเนี่ยไม่สัมผัสแล้วก็เกลือเนี่ยเขาก็จะกระจายไปทั่วๆมันก็จะได้รสชาติไปในตัวด้วย เราทำแป๊บเดียวผัดกันไปยาวๆแทบจะไม่ต้องตัดต่อเลยแล้วทุกคนอันเนี้ยคือดูกันไปยาวๆเลย นี่สุกข้างบนประมาณนี้เห็นไหมข้างล่างก็จะไม่ติดเพราะว่าก็โดนน้ำมันทั่วๆอ่ะโนรีจะกลับด้าน ถ้าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ยไม่ทำอะไรเนี่ยเขาจะไม่ติดกระทะ อ่ะวางไปขยี้ขยี้กระจายก็นิดนึง อ่าตรงนี้เราเริ่มขยับเนื้อได้ละ เกลือที่เราวางแมปลงไปข้างบนเมื่อกี้มันก็จะกระจายโดนเนื้อทั่วๆแล้วนะ อ่ะเราไปต่ออีกนิดนึง เราฟังเสียงน้ำมันนะเสียงน้ำมันมันจะเบาลงแบบเนี้ย ก็ถือว่าใช้ได้ละที่เหลือทุกคนจะเห็นว่าโอ้โหทำไมมันดูน้ำมันมันเยอะตรงนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวโนรีเอาน้ำมันออกโอเคเดี๋ยวเทน้ำมันออกก่อน เราเทน้ำมันออกไปก่อนเหลือแค่ให้พอเจียวกระเทียมได้นิดหน่อยนะ โอเค น้ำมันเหลือประมาณนี้นะเราใส่กระเทียมลงไปได้เลย กระเทียมเราใส่ลงไปให้สุกเราจะไม่ยังไม่ต้องใส่พริกก่อนเห็นไหมพริกมันจะฉุนกว่าเราให้กระเทียมสุกก่อนอ่ะกระเทียมสุกประมาณนี้เสร็จโนรีก็จะใส่พริกลงไปเลยเลยปุ๊บ นี่ประมาณนี้ เจียวน้ำมันพริกกระเทียมเข้ากันแล้วเอาเนื้อลงมาคนเลย ซึ่งตอนนี้กลิ่นเริ่มมาแล้วจังหวะนี้เราเริ่มใส่กันเลยเครื่องปรุงซีอิ๊วก่อนเลยหยดสองหยด ตามด้วยน้ำมันหอย ทำกินเองนะไม่ต้องเยอะหยดสองหยดแค่นั้นเลย ฝาเขียวนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ อืม เสร็จเพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วหวาน นิดหน่อยเหมือนกันเอาสีสันนะ เราไม่ต้องใส่เยอะนะซอสทุกคนเพราะว่ามันจะไปกลบเนื้อมันจะได้ไม่ไม่ได้รสชาติเนื้อเห็นไหมเราผัดอ่ะ เสร็จเราก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ประมาณนี้ หวานในซอสหวานแล้วเมื่อกี้ซีอิ๊วหวานก็หวานอยู่หน่อยนึงแล้วเราใส่น้ำตาลนิดเดียวพอ อ่ะคลุกสองสามที คลุกไปเลยคลุกไปเลย ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อ ทำเร็วๆเลยจังหวะนี้ทำเร็วๆเลย เห็นไหม โอ้โหได้น้ำได้เนื้อทุกอย่างซึมเข้ากันอ่ะ สุดท้ายท้ายสุดมีน้ำมันเหลือกรุกกริกแบบนี้เราใส่กะเพราลงไปเลย ผัดเร็วๆแรงๆสองสามทีอ่ะคลุกให้เข้ากัน ฉ่ำๆ ไฟแรงๆ คลุกทุกอย่างให้เข้ากัน สองสามทีแค่นี้เอาละทุกคนเสร็จละปิดเลย นี่แหละกะเพราเนื้อติดมันของนูรี อ่ะเราตักวางบนข้าวเลยทุกคน นี่ข้าวสวยร้อนๆนะทุกคน เห็นไหมมันจะมีน้ำมันน่ะ แล้วก็พริกอ่ะแดงสีสวยกำลังดีรวมถึงใบกะเพราต่างๆอ่ะมันเหี่ยวกำลังดีเพราะว่าเราผัดอ่ะแป๊บเดียวแล้วก็ไฟแรงๆดูกันชัดๆอีกทีนึง เห็นไหม ฉ่ำๆวาวๆสำคัญมันต้องติดมันนะแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยใช้อย่างละหยดสองหยดแค่นั้นนะมันรสชาติของเนื้อเต็มๆเลยอะ ประกอบร่างนิดนึงวางไข่ดาวแมปลงไป อย่าลืมนะเวลาเอ่อคิดอะไรไม่ออกเราอยากทานกะเพราที่อร่อยๆเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ยเมนูเนี้ยเป็นเมนูจานเดียวที่เหมาะมากเลยลองเอาสูตรของนูรีที่ทำตามให้ดูวันนี้เนี่ยนะไปลองทำดูแล้วจะได้รสชาติแบบเดิมตลอดทุกรอบเลยเพราะว่าเป็นเมนูที่นูรีทำขายอยู่ที่ทำงานแล้วก็ได้รับการเรียกร้องเป็นพิเศษเลยนะสำหรับเมนูกะเพราเนื้อสับของนูรี อย่าลืมว่าถ้าทำกันแล้วเนี่ยรสชาติเป็นไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาให้นูรีดูกันบ้างใต้คลิปนะแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ